เข้ามาในฐานะที่แบบเราเรียกมาเป็นตัวสำรองก็จริง แต่เขาเข้ามาแล้วเขาทำให้เราเห็นว่าเขาไม่ใช่ตัวสำรองแล้วเขาเป็นตัวจริงตัวจริงมากๆเลยค่ะ น้องๆเริ่มซ้อม BNK48 ใหม่ เราก็ต้องมาซ้อม BNK48 ใหม่เหมือนกัน พี่ไม่เคยดุมีนแต่มีนดุพี่ เพราะพวกเธอทำตัวไม่ดี อย่าให้ฉันดุ มี EP ไหนที่เราดุบ้าง ยังไม่มี <laughs> เพราะยังไม่ออก เฮ้ยแกไม่เป็นไรหรอกมันก็แค่วันแรกอะเข้าใจปะคือแบบไม่ต้องท้ออะไรเงี้ย น้องสิตา แม้ว่าทุกคนจะบอกน้องว่าน้องดูง่วงตลอดเวลา แต่ว่าตอนซ้อมน้องก็อาจจะทำหน้าง่วง แต่น้องก็ไม่ง่วง <laughs> มีคนหน้าสดด้วย อุตส่าห์แต่งหน้ามาตั้งนาน โดนเซนไปเล่นงานเลยไง มีใครในที่นี้ทุกคนจะต้องดูเซนไปกันแล้วใช่ไหม EP ล่าสุดดูยังเพิ่งจบไปเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็เดี๋ยวจบจากไลฟ์นี้ก็สามารถไปดูได้นะคะ ก็ทุกคนก็อยากจะให้พูดถึงเซนไปแหละเนอะวันนี้ก็จะมาพูดถึงเซนไปแล้วกัน ก็ EP นี้เซนไป EP นี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบรรยากาศการซ้อมวันแรก การซ้อมเต้นวันแรก การซ้อมร้องเพลงวันแรก จะเห็นได้ว่าวันแรกหน้าตาทุกคนดูแบบ <laughs> อิดโรยกันมาก คือไม่ใช่แค่น้องๆ แต่เป็นเราด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็ห่างหายจากการซ้อมไปนานเหมือนกันในช่วงนั้นกว่าที่จะแบบมาซ้อมกันอีกที ก็ค่อนข้างร่างกายยังไม่ปรับตัวนะคะ ก็จะเหนื่อยง่าย หน้าตาก็จะแบบซีดๆลิปไม่มีอะไรเงี้ย ดูซีดๆไป ก็เป็นบรรยากาศวันแรก ก็อย่างที่หนูพูดในเซนไป มันก็แค่วันแรกเอง แล้วแบบว่าบางคนก็รู้สึกท้อแล้ว เพราะว่าเอาจริงๆเราก็โหดอยู่ เพราะว่าตั้งแต่วันแรกๆเราก็จัดกลุ่มเป็นคลาส A B C อะไรอย่างนี้แล้วด้วยนะคะ ก็เลยแบบว่าน้องบางคนก็อาจจะตกใจว่าแบบ เอ้ยทำไมเราแบบว่ามาอยู่กลุ่มนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็มันก็จะมีการท้อบ้าง กดดันบ้างต่างๆ ใช่ไหมที่เราเห็น ก็นั่นแหละมันคือความ ธรรมดาธรรมชาติของการอยู่ในวงนี้นะคะ ที่จะต้องมีการแบบเป็นคลาส A B C อะไรอย่างนั้นไป แต่ว่าก็ถึงตอนนี้ก็เชื่อว่าน้องๆก็น่าจะเคยชินกับมันมาแล้วอะไรเงี้ย เจ๊เนียนกลมกลืนไปกับเด็กๆ ใช่ค่ะ พวกหนูก็ต้องซ้อมไปกับน้องๆ น้องๆเริ่มซ้อม BNK48 ใหม่ เราก็ต้องมาซ้อม BNK48 ใหม่เหมือนกัน หนูต้องเต้นเพลงที่หนูเคยซ้อมมาแล้วอ่ะทุกคนเก็ตปะ แล้วมันต้องแบบต้องรอกันด้วยอะไรเงี้ย ก็ต้องมาซ้อมใหม่ ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะเข้ามาเก็บลายใหม่ เพราะว่าบางลายก็เอาจริงๆถ้า บางลายก็ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือโอกาสมาเก็บลายเต้นใหม่กับเพลงที่เคยเต้นมาแล้วด้วย ไม่เห็นดุเลย น่ารักจะตาย ใช่ไหม มี EP ไหนที่เราดุบ้างยังไม่มี <laughs> เพราะยังไม่ออก <laughs> หรือเปล่าเอ๊ะยังไงไม่มีหรอก เราก็แบบนี้แหละเราแค่เป็นคนเสียงแบบ เนี้ยทุกคน แล้วเวลาพูดอ่ะมันเป็นอย่างนี้แล้วหน้าเราเป็นอย่างเงี้ยมันก็เลยดูจริงจังมากๆเลย <laughs> แต่ถ้าเราพูดแบบไม่จริงจังก็แบบเฮ้ยแกไม่เป็นไรหรอกมันก็แค่วันแรกอะเข้าใจปะคือแบบไม่ต้องท้ออะไรเงี้ยคือมันก็ดูแบบดูไม่จริงจังเกินไปแล้วก็เลยต้องจริงจังขึ้นมานิดนึงนะคะ ลาตินบอกว่าเจดุลาตินเคยบอกว่าเจใจดีด้วยเหรออ่ะเห็นไหมลาตินไม่เคยบอกว่าเจใจดีเพราะฉะนั้นไม่ต้องฟังลาตินจุดนี้นะคะ <laughs> ก็เอาจริงๆเราเหนื่อยด้วยแหละเราก็เลยแบบแล้วเขาต้องให้เราพูดไงแล้วก็อิดโรยนะเหนื่อยเลยแล้วก็ ก็ วันแรกเองอะไรเงี้ยจริงๆเหนื่อย <laughs> ไม่ใช่อะไร น่าดุแต่จริงๆตลกมาก บ้าฉันไม่ดุมีแต่แฟนคลับฉันนี่แหละบอกว่าฉันดุเพราะพวกเธอทำตัวไม่ดีอยากให้ฉันดุ <laughs> ชอบค่ะชอบเหมือนกัน <laughs> ชอบอะไรก่อน ก็วันนี้ก็เป็นเนี่ยเป็นบรรยากาศการร้องแล้วก็การเต้นในคลาสแรกก็ไม่ได้เน้นอะไรมากแต่ก็จะเริ่มเจาะเป็นคนๆแล้วใช่ไหมแบบเป็นตอนของน้องๆแล้วนะคะก็จะมีหน้าพี่มาบ้างแซมๆเล็กน้อยในแต่ละตอนอะไรเงี้ยเขาก็ ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้พูดถึงน้องแต่ละคนว่าเป็นยังไงเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าเอาจริงๆตอนแรกๆก็ยังไม่อยากจะพูดถึงใครเท่าไหร่เพราะว่าเรายังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ได้ทำความรู้จักกับน้องๆอย่างจริงจังเท่าไหร่มันเพิ่งมาซ้อมกันเองเพิ่งจะมาเริ่มอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าไม่รู้ว่าถ้าคุณแบบว่ามีแฟนคลับมาให้แบบให้พูดถึงน้องคนนี้หน่อยอะไรเงี้ยเราก็อาจจะยังไม่อยากจะพูดเพราะเรายังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วน้องเป็นคนแบบไหนอะไรเงี้ยซึ่งในตอนสัมภาษณ์ตอนเซ็นไปอ่ะเขาก็ให้เราพูดถึงน้องๆแต่ละคนแต่ก็ไม่ได้ครบทุกคนนะเพราะว่าถ้าครบทุกคนก็คงใช้เวลาทั้งวันเลยเขาก็จะสุ่มๆมาให้พูดบ้างอะไรเงี้ยให้พูดถึงน้องคนนี้หน่อยอะไรเงี้ยบางคนเราก็ยังรู้สึกว่ายังรู้สึกเลยว่ายังไม่ได้เข้าถึงน้องคนนี้มากเท่าไหร่ก็เลยแบบว่า ยังไม่รู้จะพูดอะไรดีอะไรเงี้ยแต่กับบางคนที่แบบว่าอาจจะสนิทกันเร็วอะไรเงี้ยก็จะพูดแบบว่าก็จะรู้เลยว่าคนนี้เป็นยังไงอะไรอย่างนู้นอย่างนี้นะคะแล้วตอนนี้ถ้าพูดถึงน้องๆเป็นยังไงบ้างก็จริงๆก็สามารถพูดได้แล้วบ้างแต่จริงๆก็ต้องดูไปเรื่อยๆอย่าดุมีนแต่มีนดุกับพี่ไม่เคยดุมีนแต่มีนดุพี่ เอางี้ละกันเราก็จะพูดวันนี้ก็ถือโอกาสพูดถึงน้องสองคนเพราะว่าวันนี้เซ็นไปออกน้องสองคนก็คือน้องมีนกับน้องสิตาเนาะเป็นตอนของน้องสองคนละกันเนาะก็ ถ้าพูดถึงน้องมีนก็น้องมีนก็เป็นคนที่เข้ามาตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาก็เป็นน้องที่มีความตั้งใจมาโดยตลอด แล้วก็เป็นเด็กที่ตั้งใจมากๆ แบบ เราเห็นเขาในเซนไปยังไงเขาก็เป็นอย่างนั้นแหละ เขามีแววตาแบบนั้นเสมอแบบความตั้งใจ การมาซ้อมทุกครั้งอะไรเงี้ยเขามีความตั้งใจในการซ้อม แล้วก็ตรงต่อเวลา อันนี้คือสิ่งที่ชอบในตัวของน้อง แบบเวลาอย่างตอนเนี้ยเราก็เริ่มมีอีเวนต์กันบ้างนิดหน่อยแม้ว่าจะไม่ได้เยอะแต่ว่าน้องมีนก็เคยได้ไปทำงานด้วยกับน้องมีนอะไรเงี้ยน้องมีนก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะตรงเวลามากๆ แล้วก็แบบหน้าผมพร้อมทุกอย่างพร้อมอะไรเงี้ยคือมาก่อนเวลาอีกอะไรเงี้ยก็ถือว่าน้องเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากๆคนหนึ่งใน member ของเราเลย แล้วก็ดูเป็นคนที่เราก็ฝากอะไรหลาย ๆ อย่างได้ บางทีเราก็เคยบอกน้องเมื่อนานมาแล้วเหมือนกันว่าแบบยังไงก็ฝากดูแลน้องคนอื่นด้วย บางทีพี่ก็ดูแลได้ไม่ทั่วถึงเท่าไหร่ เพราะว่ามีเยอะเหลือเกิน เราก็มีกันแค่2ตาอะไรเงี้ย บางทีก็ไม่ได้ดูอย่างทั่วถึงอะไรเงี้ย บางคนก็อาจจะไม่ได้สนิทกันเท่าไหร่ ยังไม่ได้แบบว่าใช้เวลาร่วมกันมากเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ไปดูมาก ก็แบบว่าให้น้องมีนช่วยดู ตัวเด็กตัวเล็กๆอะไรเงี้ย น้องมีนก็จะเป็นแม่ ในการที่จะแบบว่าไปคอยดูน้องๆ member คนอื่นอะไรเงี้ย ก็ได้อยู่แบบว่าให้น้องๆตั้งใจซ้อมอะไรอย่างงี้ ก็ประทับใจน้องมีนในหลายๆเรื่องนะ ตั้งแต่ตอนซ้อม แล้วก็ดีใจที่เขาแบบว่าที่เขาเป็นคนคิดดี ที่เขารู้สึกว่าเขาเป็นอย่างที่บอกคือเขามาในฐานะที่แบบเราเรียกมาเป็นตัวสำรองก็จริง แต่เขาเข้ามาแล้วเขาทำให้เราเห็นว่าเขาไม่ใช่ตัวสำรองแล้วเขาเป็นตัวจริง ตัวจริงมากๆเลยค่ะทุกคน เป็นตัวจริงที่สุดเลยค่ะ ต่อมาเป็นน้องสิตา น้องสิตาก็ได้มีโอกาสได้พูดถึง บ้างในเซนไปเหมือนกัน <coughs> จริงๆสิตาพี่ก็จำได้ตั้งแต่ตอนออดิชั่นแหละ เพราะว่าน้องก็มี character บางอย่างที่ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็แตกต่างจากคนอื่น เป็นบุคลิกที่อย่างที่ลีนะบอกก็มีความเป็นไอดอลที่สูง อะไรเงี้ย ก็เราก็เลยจำน้องได้ตั้งแต่วันที่ออดิชั่น แล้วก็น้องก็เป็นคนที่ ค่อนข้างตลกนะ ตอนออดิชั่นน่ะตลกมากเลย แล้วก็เฮฮา แล้วก็ดูเปิ่นๆ ดูโกโก้ดี ดูแบบติดๆในแบบของน้องเขาอะไรเงี้ย แต่ก็เห็นมาตั้งแต่ออดิชั่น แล้วก็ตอนที่เข้ามาซ้อมอะไรเงี้ย น้องก็มีความตั้งใจ ใช่ แม้ว่าทุกคนจะบอกน้องว่าน้องดูง่วงตลอดเวลา แต่ว่าตอนซ้อมน้องก็อาจจะทำหน้าง่วง แต่น้องก็ไม่ง่วง แบบเข้าใจไหม คือแบบเต้นก็ไม่ได้ง่วงนะ เข้าใจไหม ประมาณนั้นก็เป็นคนที่เต้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีคนหนึ่ง แล้วก็มีความตั้งใจซ้อมมาก แล้วก็น้องเป็นคนที่พร้อมสำหรับการรับโอกาสในทุกๆอย่างที่จะมาถึงอะไรเงี้ย แล้วก็โอเค เหมือนตามที่พูดในเซนไปนั่นแหละ ก็เป็นคนที่มีความคิดที่ดีคนหนึ่ง โอเค ก็ขอพูดถึงแค่2คนก่อนละกัน เดี๋ยวถ้าเป็นตอนของคนอื่นแล้วค่อยมาพูดบ้าง ค่อยมาเก็บตกกันไปนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าพูดทีเดียวก็ไม่หมดนะจ๊ะวันนี้ โอเค ก็จริงๆเซนไปมันก็เหมือนทำให้เราได้ย้อนมองไปในหลายๆเดือนก่อนที่จะแบบมาถึงทุกวันเนี้ยในย้อนไปในหลายเดือนมากๆเลยนะ ตั้งแต่ตุลาปีที่แล้วใช่ไหมช่วงนั้นเลยอะช่วงปีที่แล้วเลยอะเป็นช่วงที่หนูเพิ่งย้ายมาที่นี่ใหม่ๆนั่นแหละ มันก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างเครียด
และพรุ่งนี้เป็นอย่างไร อนาคตพริ้วไหวละลางอ่อนโยนกว่าที่ฉันคิดมองไปทุกทางไม่ชัดเจนยังคงเฝ้าตาม